นี้นะคะที่เราเอาเข้ามาทด เอามาต้มนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวใส่น้ำใช้น้ำ5ถ้วยนะคะ ใช้ คนจีนจะใช้เป็นถ้วยชามนะคะ เราก็ใช้คนไทยก็ใช้ หรือบ้านใครไม่มีก็เอาเป็นถ้วยขนมหวานนะคะ5ถ้วยนะคะ แล้วก็ต้มใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ถึง1ชั่วโมงนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าแบบถ้าต้มแบบครึ่งชั่วโมงขึ้นไปค่ะพูดผิดครึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะคะ มาดูกันว่าน้ำมันเริ่มสีมันเริ่มออกหรือยังนะคะ แต่สีจากกระเจี๊ยบแล้วก็จาก หล่อฮังก๊วยหรือมะตูมนะคะสามสีนี้จะเป็นสีที่เด่นนะคะ ก็จะช่วยให้น้ำเนี่ยออกสีรสของยาได้ดีนะคะ แล้วก็พอยามันเข้ากันเนี่ยอย่างน้อยก็ ถ้าเป็นคนจีนก็จะใช้วิธีการต้มโดยเตาถ่านหรือว่าอาจจะมีหม้อยานะคะ ที่ว่าเสียบเป็นหม้อยาจีนนะคะ เป็นหม้อเคลือบอะค่ะ แล้วก็ หรืออาจจะเป็นหม้อดินเผาอะไรอย่างเงี้ยนะคะได้นะคะ หรือว่าเราอยู่ตามห้องอพาร์ตเมนต์หรือว่าอะไรเราก็ใช้หม้อต้มปกติของเราเนี่ยค่ะ แล้วก็ดูสียานะคะ30นาทีขึ้นไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพอสำหรับ1คนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดทาน2คน3คนขึ้นไปเนี่ยก็แนะนำให้ต้มสัก 3-40 นาทีนะคะ ถึง1ชั่วโมงได้นะคะ มื้อแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มื้อที่2ก็ ยังยาก็จะไม่ทิ้งนะคะ ตัวยาข้างในเราก็ยังจะไม่ทิ้งนะคะ จะมีแบบถ้าทานหลายคนหน่อยก็จะมีเพิ่มมะตูมลงไปกระเจี๊ยบหน่อยนึงนะคะ แค่2อย่างนี้เท่านั้นนะคะ ที่จะเพิ่มไปตัวยาอื่นยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ กินให้ครบ3วันนะคะ และสุขภาพก็ จะเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ดีเลยค่ะ น้ำมูกที่จะไหลๆก็จะหยุดไหลนะคะ ลองดูนะคะสูตรนี้